บริษัท Easy Golf จำกัดจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุดในค่าย Ping โดยโปรภาคอัครมาศได้เปิดเผยถึงข้อมูลสินค้าตัวใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า Ping ได้ออกแบบสินค้ามา 2 ซีรีส์ ได้แก่ G15 และ i15 โดย G15 G มาจาก G-Man เป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อนักกอล์ฟทั่วไป เพราะมีคุณสมบัติชดเชยความผิดพลาดได้ดี มีมุมเหินสูง ตีง่าย สามารถจัดชุดได้ทำให้นักกอล์ฟสนุกกับการเล่นกอล์ฟได้อย่างเต็มที่ ส่วน I มาจาก I Guy เป็นรุ่นที่สามารถบังคับทิศทาง รวมไปถึงควบคุมความสูงได้ดีเยี่ยม จึงเหมาะสำหรับนักกอล์ฟในระดับแข่งขัน หรือนักกอล์ฟมือดี ทั้ง G15 และ i15 ประกอบไปด้วยไดเวอร์ แฟร์เวย์วูด ไฮบริด และชุดเหล็ก และพิเศษสุดสำหรับสมาชิก The Golf e-Magazine รับส่วนลดพิเศษจาก Ping ทันทีนะคะ 30% สอบถามรายละเอียดได้ที่ 025142317 ค่ะ The Golf e-Magazine ร่วมกับอุปกรณ์กอล์ฟ Ping และ Nation Egmont รวมพลสมาชิกใจบุญร่วมกิจกรรมออกรอบเติมบุญ ตอนรอยยิ้มและอิ่มท้อง ไปกันถึงเมืองประวัติศาสตร์กาญจนบุรีนะคะ โดยเริ่มต้นกิจกรรมกันด้วยการทำบุญที่วัดพุทธกาญจนมุนี จากนั้นขนอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้า รวมไปถึงอาหารขนมนมเนย พร้อมหนังสือดีๆจาก Nation Egmont ไปมอบให้น้องๆ โรงเรียนวัดพุทธกาญจนมุนี ได้เสริมทักษะในการเรียนรู้กัน ก่อนที่จะไปร่วมออกรอบสัมผัสสนามเขา The Lion Hill Golf Club และทดสอบอุปกรณ์กอล์ฟชั้นนำจาก Ping รุ่น G15 และ i15 ที่เพิ่งถอยออกมาวางตลาดแบบสดๆร้อนๆ ในครั้งนี้ยกขบวนมาให้ได้ลองกันอย่างจุใจ โดยมีโปรภาคและโปรเอก ดูแลแนะนำใกล้ชิดชนิดหลุมต่อหลุมเลยล่ะค่ะ จบงานนี้ไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจกันไป สำหรับสมาชิกที่พลาดโอกาสเดินทางในทริปนี้ The Golf e-Magazine และรายการ The Golf Variety on TV รับรองว่ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาฝากกันอีกแน่นอนค่ะ